แปลไทยโดยดีดเล็ก แม้จะไม่ขึ้นชื่อก็ตามนะครับ <laughs> โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า The Hidden Side of My Prideful Girlfriend นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ผมขออนุญาตเซ็นเซอร์ตรงด้านซ้ายนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นฉากที่นางกำลัง ชักวู่ของเรานั่นเองนะครับ แต่เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย โอเคครับ เกมนี้เป็นเกมที่ได้รับการแปลไทยจากคุณดีเลนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจหรือว่าอยากดูผลงานของเขาเนี่ย ก็ไปตามผลงานของเขาได้นั่นเองนะครับ อยู่ในกลุ่ม Discord นั่นเองนะครับผม หรือไม่ก็เข้ากลุ่ม Facebook ก็ได้นะครับ เขาลงไปทุกที่นั่นแหละครับผม โอเค เกมนี้ก็มาลองดูกันหน่อยเป็นเกมแนว RPG Maker นะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจเล่นทั้งบน PC แล้วก็เล่นได้ทั้งบน PC แล้วก็ Android นะครับ ขนาดไฟล์ที่ประมาณ550 เมกนั่นเองนะครับ ก็จะเคลียร์พื้นที่พอขนาดตัวเกมด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากเล่นบนมือถือเนี่ย ก็ไม่ได้ผ่านตัว Joiplay นั่นเองนะครับ ใครที่ไม่รู้วิธีติดตั้ง Joiplay ไม่รู้วิธีการ โหลดตัวเกมแบบนี้เข้าไปใน Joiplay เนี่ยผมมีคลิปสอนอยู่ใต้ล่างคำอธิบายก็สามารถไปดูได้นั่นเองนะครับผม โอเคมา เรามาเริ่มดูกันดีกว่า ขออนุญาตปรับเสียงเพลงแป๊บนึงนะ โอเค น่าจะมานี้ป่ะ เรามาเริ่มเล่นเกมดีกว่า ว่าตัวเกมมันเป็นเรื่องราวจะเป็นยังไงระหว่างสาวคนนี้กับเรามีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับ เป็น เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ป่ะ เราไปดูกันดีกว่านะครับ ไปลุยเลย ฉันมีแฟนสาว เธอชื่อคาซุมิ เธอค่อนข้างดังในโรงเรียน เธอสวมเสื้อเบลเซ่สีแดงที่ดีที่สุดสำหรับนักเรียนที่ดีที่สุดในโรงเรียนที่สามารถใส่ได้ เธอไม่เพียงแค่น่ารักแต่เธอยังฉลาดเพียงพอที่จะสวมเสื้อเบลเซ่ตัวนี้ ฉันสารภาพกับเธออย่างมุ่งมั่น เธอก็จู่ๆก็บอกว่าตกลงและตัดสินใจที่จะคบกับฉัน เมื่อไม่นานมานี้เราได้ ให้กันและกันครั้งแรกของเรา และเราก็เป็นความสุขของโลก ความเห็นสบายของเพื่อน ฉันไม่เคยคิดว่ามันจะนำมาซึ่งเกี่ยวกับผลแบบ สรุปง่ายๆก็คือเหมือนว่าเธอจะชื่อคาซุมินี่ครับ ซึ่งเสื้อแดงของเธอเนี่ยเป็นคนสำหรับคนที่ฉลาดที่สุดในโรงเรียนนี่ครับ ซึ่งตัวเอกของเราเนี่ยก็กำลังไปสารภาพรักกับเธอ และเธอกำลังตอบตกลงที่จะคบกับเราด้วยนั่นเองนะครับ ทำให้ เราก็ได้เป็นแฟนกัน และเราก็ได้มีอะไรกับเธอเป็นครั้งแรก ซึ่งครั้งแรกด้วยกันนะคือแรกแรกแรกกันนะนั่นเลยครับผม แต่ทำให้ทุกคนในโรงเรียนเนี่ยไม่ชอบเราเช่นกันนะครับ ประมาณนั้นที่มันกล่าวข้างต้นนะ นี่ครับผม โอเค อันนี้เขาบอกอยากเปลี่ยนชื่อนางเอกไหม ก็ไม่แล้วกันนะครับ ก็ตามในเรื่องกันไป คุณต้องการเปลี่ยนชื่อตัวละครหลักหรือไม่ ตัวละครหลักเราชื่ออะไรยังไม่รู้เลย เอาว่าไม่แล้วกัน คลาสแมทเหรอ เฮ้ย ช่วงนี้เธอเป็นยังไงบ้าง อ๋อ เราชื่อมาซากิหรือเปล่า หรือว่าเมื่อกี้เพื่อนเรา คุณหมายความยังไงน่ะ พูดง่ายๆก็คือพวกเราทุกคนต่างก็เป็นคนที่รักกันนั่นแหละนะ คุณไม่ได้ทำกับเธอใช่ไหม แล้วคุณคิดว่ายังไงล่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีแบบใดก็ตาม มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติตั้งแต่เราเป็นแฟนกัน และเป็นแฟนสาวที่ดีสุดด้วย เฮ้ยจริงจังปะเนี่ยคุณทำ เรื่องอย่างว่ากับเธอจริงๆเหรอสาวบริสุทธิ์คนนั้นนะ เฮ้ยคุณพูดเสียงดังเกินไปแล้วนะ หุบปากนะฉันจะดูหนัง <laughs> หนังโดจินนั่นเล่นแอคชั่นแล้วก็ชักวูของทุกวันเลยนะ โอเค เพื่อนรู้สึกแบบชักวูนะฮะ อย่างไรก็ตามคาซุมิเป็นสาวพรหมจารีอย่างนั้นเหรอเป็นสาวบริสุทธิ์นะฮะ ฮะอย่าถามฉันแบบนั้นสิ คือฉันกำลังมองหาบางอย่างที่ สกปรกเมื่อวาน ก็เจอกระทุ่งอะไรอ่ะ ฉันมีสาวสวยฉันดังและกันนำอะไรโอ้ ฟอนบักนะครับ ภาพถ่ายทำให้ฉันนึกถึงคาซุมิน่ะคุณไม่คิดว่าเธอคล้ายกับ ไม่คิดว่าเธอคล้ายกับเธอบ้างเหรอ ฮะ เหมือนเพื่อนเราจะไปเจอใครบางคนที่เป็นสาวบริการที่หน้าคล้ายๆคาซุมิเนี่ยครับ ไม่แน่นอนนะมันเป็นแค่บางส่วนเท่านั้น อาจจะเป็นแค่หน้าเหมือนกันก็ได้ ใช่คุณอาจจะพูดถูกแต่พวกเขาคล้ายกันมากจริงๆเลยนะฉันรู้สึกแย่กับมันแต่ฉันสามารถ ยังออกไปได้5 นัด จินตนาการถึงมันเลยล่ะ คุณอย่าไปเหวี่ยงกับเพื่อนของคุณนะนั่นมันแฟนสาวของฉัน ฉันเพิ่งบังเอิญไปพบเธอและพวกเขาบังเอิญ ดูคล้ายกันมากดังนั้นฉันจะช่วยไม่ได้หรอกนะ ลองดูนี่สิ เหมือนประมาณว่ามันจะมีคนคล้ายๆแฟนเราคนหนึ่งนะฮะซึ่งพระเอกก็เชื่อมันไม่น่าใช่แฟนเราหรอกเพราะเพิ่งจะมีครั้งแรกกับเราไป นะฮะจากนั้นก็ไม่เคยมีอะไรกับเราอีกเลยนะครับพระเอกก็เลยสงสัยนิดนึง นะครับคาซุมิบอกว่าพ่อแม่ของเธอไม่ไป อยู่รอบๆทั้งวันฉันก็เลยไป เที่ยวกันแล้วก็ก่อนที่ฉันจะรู้ตัวนะครับ ฉันกำลังกด คาซุมิอยู่นิ่งๆในชุดนักเรียนของเธอลงไปบนเตียงอันนี้พระเอกพูดถึงครั้งแรกที่ทำกับคาซุมินะครับ สุดท้ายก็คือเราก็ได้ <laughs> ไม่แน่ใจพระเอกมันใส่ถุงยางหรือเปล่านะแต่มันก็หลากเข้าไปแล้วบ้าจริงฉันเพิ่งจำได้ ไม่น่าจะใช่นะ อย่าโกรธมากนะฉันเสียใจในฐานะอดีตสหายพรหมจารีโปรดยกโทษฉันด้วย <laughs> และไอ้เพื่อนพระเอกเนี่ยก็เคยไปทำกับนางที่คล้ายๆหน้านางเอกเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าใช่นางเอกเราจริงหรือเปล่า อย่าทำสิ่งที่น่ารังเกียจในขณะที่กำลังคิดถึงแฟนของคนอื่นสิ แต่คุณรู้ไหมฉันเคยเห็นวิดีโอแล้วก็สิ่งต่างๆมาแล้วผู้หญิงแสดงเก่งมากจริงๆเลยนะ การแสดงตอนนี้เขาพูดถึง ฉันทำเข้าใจความรู้สึก โอเคฟอนต์ค่อนข้างจะอาจจะข้ามไปแล้วกันนะฮะ โอเคเดินได้แล้วใช่ปะ โอเคอันนี้เราไม่โอ้กดตัว X นะครับอันนี้ก็คือโปรไฟล์แล้วก็ประวัติของคาซุมินะครับผมเธอชื่อว่าคาซุมินะครับเป็นโปรไฟล์นะอายุ18นะครับโอเคถึงว่าอยู่ในเกณฑ์อยู่นะ แล้วก็ประวัติของเธอนะครับเป็นนักเรียนเกียรติยศและเป็นผู้หญิงที่โด่งดังที่สุดในหมู่หนุ่มคาซุมิและฉันได้พบกันครั้งแรกเมื่อวันก่อนเธอยังไม่มีประสบการณ์และคิดว่าการ อมและชักวู้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าอายนะครับ ไม่แน่ใจว่ารูปที่เราเจอมันยังไงนะโอเคอันนี้สามารถเซฟได้เซฟไปก่อนนะครับ โอเค ก็อาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นฝาแฝดของคาซุมิก็ได้นะครับ ไม่รู้ดิแต่ตามที่พระเอกพูดมาเหมือนพ่อแม่คาซุมิจะเสียไปแล้วนะแล้วก็ไม่ได้มีน้องสาวหรือฝาแฝดหรือเปล่านะฮะก็ไม่น่ามีนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะคนนี้ปะเสื้อแดงมีอยู่คนเดียวเขาว่า นี่คาซุมิโอ้หน้าตาน่ารักมาก ฉันลบกระดานอยู่นะตอนนี้ปวดสักครู่นะ โอเค ก็ต้องสืบสอบกันต่อไปครับเรื่องนี้ไม่รู้เป็น NTR หรือเปล่านะ ไม่รู้ต้องให้ปมมันคลี่คลายก่อน ฉันไม่อยากเรียนแต่ฉันอยากให้เกรดของฉันดีขึ้นนะ อะไรนะมันเป็นแบบนั้นไม่ได้หรอก ไม่ใช่เด็กดีมาฝากอะไรวะช่างมันเถอะ เอ้าเสร็จแล้วเหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเสร็จอาจจะต้องคุยกับทุกคนให้หมดก่อนมั้งเนี่ยเมื่อกี้ผมคุยหัวไปแอบฟังหัวส้มกับหัวม่วงคุยกันใช่ไหมแล้วผมก็ไปคุยกับพวกนายแบบ1ต่อ1ต่ออ่ะ ก็เลยเป็นบทสนทนาที่ต่างกันก็คือต้องคุยกับคนในห้องให้เสร็จก่อนเนี่ยนะครับ โอเคขอโทษที่ทำให้รอนะเป็นไงบ้าง วันนี้คุณยุ่งไหมถ้าไม่ทำไมแล้วก็ฉันก็อยากจะไปบ้านของคุณหลังจากนี้ล่ะ อีกสักหน่อยสัก10 นาทีได้ไหมนะ ไม่อาจใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีน่ะแต่ฉันจะดีขึ้นหลังจากนั้น เอาล่ะไม่เป็นไรคุณกำลังทำอะไรอย่างนั้นเหรอ สิ่งเล็กๆน้อยๆน่ะเพียงแค่เล็กน้อยสักครู่หนึ่งนะ เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะกลับมา โอเคแล้วเจอกันนะ ทำอะไร10 นาทีเล็กๆน้อยๆเกิดอะไรขึ้นนะเธอรู้สึกไม่สบายใจนิดหน่อยแฮะการหยุดชั่วคราวและ สีหน้าของเธอที่ดูน่าสงสัยบางทีฉันควรจะตามเธอไปสักหน่อย เธอบอกว่ามันเป็นของครูเธอจึงต้องไปห้องเจ้าหน้าที่ที่ชั้นหนึ่ง มีงานครูเหรอ เดี๋ยวเวลาสืบเสาะเลยฮะจังหวะนี้ ทำไมอยู่ถึงเธอถึงตอบที่ตกลงจะเป็นแฟนกับเรา และครั้งนั้นไม่ใช่ครั้งแรกของเธอจริงหรือเปล่าถ้าครั้งแรกของผู้หญิงก็ต้องมีเลือดออกปะแต่เมื่อกี้ที่ผมดูฉากมันไม่มีเลือดนะ หรืออาจจะมีแต่ผมไม่เห็น เราคุยคนนี้กันสิ โอ้อาจารย์ ฉันยอมรับไม่ได้ว่าฉันอยู่ต่ำกว่าในอันดับมากกว่าคาซุมิจังนะที่ไม่ได้เรียนเลย เอาไม่ใช่อาจารย์นี่หว่า ชั้นหนึ่งห้องไหนวะเนี่ย ห้องโสตทัศปนุกรนี่คือห้องแห่งความทรงจำคุณสามารถดูฉาก CG ตรงนี้ได้โอเค ชั้นหนึ่งอันนี้ชั้นสองลงล่างใช่ไหม โถงทางเข้าเหรอ อ๋อลืมเข้าห้องนี้นะครับ โอเค นี่จะเป็นห้องอาจารย์หรือเปล่า แล้วเธออยู่ไหนอะ คาซึมิซังเธอไม่อยู่ที่นี่นะ อ้าว ไหนบอกมาห้องอาจารย์เกิดอะไรขึ้นมาสกิ คาซึมิซังเหรอฉันไม่เห็นเธอเลยนะ จู่ๆอาจารย์ใหญ่ก็พูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการตรวจสอบคำถามทดสอบ ปวดตุบๆเลยแฮะนี่มันคืออะไรกันแน่นะ อาจารย์ใหญ่เหรอ อาจารย์ใหญ่อยู่ใน อาการแปลกๆช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีน่ะ นอกจากนี้เขายังมีรูปลักษณ์แวววาวและสดชื่นอีกด้วยบนใบหน้าของเขามันเหมือนกับว่าเขาเป็นเพียง อะไรโพสต์นัดไม่มีทางอะไรก็ไม่รู้ฮะ โอเค เธอไม่อยู่นี้เธอไปอยู่ไหน อ๋อ ต้องมาคุยกับผู้หญิงคนนี้เหรอ โอ้โหผมวนหาแบบทั่วทั้งโรงเรียนแล้วอ่ะแม่งเอ้ยคือถึงไม่ค่อยชอบเล่นเกม RPG Maker ก็อย่างนี้แหละแม่งหา quest หลักโคตรยากเลย คาซุมิเหรอเอาฉันเห็นเธอขึ้นไปข้างบนบันไดเมื่อกี้นะ แล้วเมื่อกี้ผมขึ้นวนไปตั้งหลายรอบ ไม่เห็นจะมีใครเลย อยู่ห้องนี้เหรอ นี่ไงขึ้นมาแล้วโอ้โหเมื่อกี้ลืมอ่านด้วยขึ้นว่าอะไรวะ มันเป็นรูเล็กๆแต่คุณสามารถมองเห็นจากด้านหนึ่งได้ นั่นไง ฉันมองเข้าไปในรูและเห็น ความเข้มงวดอาจารย์ใหญ่นั่งอยู่บนเก้าอี้ ร่วมกับเขาร่างกายท่อนล่างเผยออกมาและระหว่างขาของเขาก็คือแฟนของฉัน โดยรอยยิ้มตามปกติของเธอคาซุมิกำลังถือไอ้นั่นของครูใหญ่อยู่ อาจารย์ใหญ่เกี่ยวกับการทดสอบครั้งต่อไปน่ะ ใช่ฉันรู้แล้วฉันได้รวบรวมเรียบร้อยไว้แล้วล่ะแบบฟอร์มสอบกลางภาคจากทั้งหมด คุณต้องแน่ใจฉันพอใจแล้วล่ะก่อนที่จะนั่นแหละครับ อ๋อสรุปก็คือว่าอยู่ทำไมผู้หญิงเมื่อกี้เขาบอกว่าคาซุมะไม่เห็นไม่ค่อยมาเรียนไม่ค่อยตั้งใจเรียนทำไมถึงได้คะแนน top นะครับ เพราะว่าเธอมาทำอย่างนี้ให้อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ก็ให้ข้อสอบที่อาจจะเป็นออกกลางภาคให้กับเธอเธอเลยก็เลยผ่าน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคาซุมิกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่เช่นนั้นในห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ และรู้เหตุผลบางอย่างแม้ว่าฉันควรจะตกใจก็ตาม ฉันตื่นเต้นมากจริงๆ อ้าวมึงตื่นเต้นเหรอ เอาเป็นว่า โอ้โห ไม่รู้สิ <laughs> อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเลย จะบอกว่าโดน NTR หรือเปล่ามันก็ โอ้โหอธิบายยากมากเลยฮะสรุปคือคนที่เห็นทั้งหมดคนที่รับงานพวกนี้ทั้งหมดที่เพื่อนเราเล่ามาทั้งหมดก็คือ คาซุมะ คาซุมิแฟนเราจริงๆอย่างนั้นเหรอ แปลว่าเธอก็คือคบกับเราแบบเล่นๆหรือว่าคบแบบบังหน้าเฉยๆอย่างนั้นเหรอ โอ้โหอย่างนี้ช็อกเลยนี่แต่พระเอกแต่เรากลับตื่นเต้นซะงั้นไม่รู้สึกอะไรหน่อยเหรอเพื่อน แล้วไม่รู้ว่าครั้งแรกนะเป็นครั้งแรกของเราคนเดียวหรือของนางด้วยก็ไม่รู้ฮะ โอ้โหจังหวะนี้ไปไงต่อวะเนี่ย ว่าทำไมห้องล็อกห้องอาจารย์ล็อก กลับบ้านแล้วเราใช่ไหมมันไม่ได้บอกให้ไปไหนอะ โอเค ไม่ต้องเข้ามาที่ห้องพยาบาลนะฮะถึงจะเจอคาซุมิอยู่ตรงนี้ โอ้แม่งเอ้ย เดินหาตั้งนาน อย่าบอกว่าเธอทำกับ อาจารย์ที่คุมห้องพยาบาลน่ะ ให้มีทางที่เธอจะทำแบบนั้นกับ ครูห้องพยาบาลถ้าเธอทำอีกแล้วก็ ฉันโอ้โหเซ็นเซอร์เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ฉันมองผ่านช่องว่างบนหน้าจอในห้องพยาบาลของโรงเรียนแม้จะมีความจริงที่ว่าใครบางคนสามารถ เดินเข้ามาหาพวกเขาได้ทุกเมื่อครูอยู่ต่ำกว่าคาซุมิในขณะที่เธอซ้อนทับกับท็อปซ้อนทับกันอยู่ เขาจากด้านบนในตำแหน่ง69นะครับ โอ้โห กางเกงฉันรู้แล้วเธออยู่กับห้องพยาบาล กับครูเธออายุ69กันเขาทำท่า69กันแต่แทนที่จะรู้สึกหงุดหงิดฉันกลับรู้สึกตื่นเต้น โอ้แม่เจ้ามึงปกติปะเนี่ยเพื่อนสมองมึงเนี่ย ก่อนที่ฉันจะรู้ว่าคาซุมิหายไปแล้วแต่ครูห้องพยาบาลยังอยู่ที่นั่นเว้นระยะห่างไว้หน่อยดีกว่าบางทีเขาอาจจะ เข้าสู่โหมดผู้รอบรู้หลังจากอุทานแล้ว ฉันต้องค้นหาคาซึมิต่อไป โอ้โห แค่10นาที แค่10นาทีนะนี่ บอกว่า10นาทีเจอกัน คาซึมิเล่นไปแล้ว2อาจารย์ เหมือนเราตอนนี้เราต้องแค่ต้องตามไปก่อนอะตามคาซึมิไปเรื่อยๆเลยครับว่าเธอไปไหนทำอะไร โอ้โห my god ตอนนี้เธอหายไปอีกแล้ว ทั้งทำทั้งอาจารย์ใหญ่แล้วก็ทำทั้งครูในห้องพยาบาล แต่ห้องพยาบาลนี่ทำไปเพื่ออะไรอะถ้าอาจารย์ใหญ่คือแบบทำเพื่อได้ผลคะแนนหรือได้ข้อสอบมาและห้องพยาบาลทำเพื่ออะไรหรืออาจารย์หล่อ หรือดูแลเดี๋ยวอาจารย์ดูแลเรื่องการรักษาให้อะไรอย่างนี้หรอ โอเคเป็นว่าเราก็หาเธอต่อ ไม่รู้เธอจะกลับมาห้องเรียนหรือยังนะเพราะเธอนัดเราไว้เจอที่ห้องเรียนนี่ แต่ก็ยังไม่เจออีกนะฮะ โอเคก็เดินหาไปเรื่อยๆแล้วกันข้างบนข้างล่าง เอ๊ะอันนี้ผมเข้ามาในห้องน้ำหญิงเนี่ยครับยังไงก็ตามคุณไม่เคยได้ยินข่าวหรือบ้างหรอเกี่ยวกับคาซุมิน่ะ อะไรหรอฉันรู้ว่ากระเป๋าที่เธอถืออยู่น่ะมีแบรนด์เนมแล้วก็มีราคาแพงมากครอบครัวของเธอคงจะรวยขนาดนั้นเลยหรอ นั่นน่ะสินะฉันต้องการทราบว่าวิธีที่การที่เธอทำได้เงินได้มากขนาดนั้นคืออะไรกันแน่ ถ้าฉันรู้แล้วก็ฉันก็จะบอกคุณแล้วล่ะ เธอบอกว่าเราไม่สามารถ ไป Love Hotel ได้เพราะเธอไม่มีเบี้ยเลี้ยงมากพอ เฮ้ ตอนนี้ผมยังไม่เจอคาซุมิเลยฮะ ผู้หญิงในชุดเครื่องแบบของเราอยู่ในรถด้วยเป็นคนแก่หยุดคิดไม่ได้เลยให้เกี่ยวกับสิ่งฉันเห็นตอนนั้นน่ะ อย่าบอกเป็นเรื่องของคาซุมิแอบไปทำอะไรกับ ผู้สูงอายุนะฮะกับใครก็ไม่รู้ในรถไหนวะ คันไหนอ่ะหรือว่าจะเป็นคันนี้หรือเปล่าเพราะมันเด่นอยู่คันเดียว รถจอดอยู่แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผมเคยมากดแล้ว เฮ้ ฮะ ชายชราในชุดสูทดำไปมา โดยเผยให้เห็น ครึ่งล่างของเขา คืออะไร ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้
2,000 years later.
รู้สึกหน้าประวัติของเธอจะเปลี่ยนไปนะครับเธอเขียนว่าแม้ว่าเธอจะมีแฟนในโรงเรียนแล้วก็ตามเธอได้พบกับอาเสี่ยคนหนึ่งของเธอและแสดงร่วมกับเขาในท่า69และนั่งทำอะไรกับเขาด้วยกันนั่นเองนะครับผมโอเค นะบอกแค่นี้มันเปลี่ยนแค่ตรงนี้แหละ โอเคเอาว่าเกมน่าจะประมาณคร่าวๆวันนี้เลยครับผมบอกเลยว่าผมพยายามสุดความสามารถของผมและในการที่จะ หาคาซุมิให้เจอนะครับก็หาไม่เจอและผมเดินไปทุกที่คุยกับทุกคนเลยนะครับบทสนทนาก็เปลี่ยนบ้างไม่เปลี่ยนบ้างนะครับก็ เหนื่อยแล้ว <laughs> หมดหนทางแล้วนะครับ พยายามผมเล่นมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยยัง หาคาซูมิไม่เจอเลยนะครับ เห็นล่าสุดแค่ในห้องพยาบาลนั้นที่ทำกับอาจารย์คนนั้นนะครับผม แต่ก็ไม่เห็นอีกเลยนะครับ ไปห้องเราหรือว่าไปห้องบ้านของเธอเนี่ย คุยกับคุณพ่อของเธอแล้วก็ตาม นะครับ ก็ไม่มีคาซูมิโผล่มาเลยนะ ไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ไหน หรือเกมบั๊กหรือว่าเกมมันเป็นแค่ demo ให้เราเล่นแค่นี้ ก็ไม่รู้ครับ มาได้แค่นี้นะครับ ใครที่รู้ว่าต้องทำไปไงต่อก็บอกแล้วกันนะครับผมตันแค่นี้แหละ หมดหนทางแล้วไปยังไงก็หาคาซูมิไม่เจอนะครับ โอ้โห เกมนี้ผมเห็นปกน่าสนใจท่านผู้ชมมาแหละท่านผู้ชมน่าจะคลิกเข้ามาว่าปกมันน่าสนใจใช่ไหมล่ะ ผมก็คิดแบบเดียวท่านผู้ชมนั่นแหละฮะเห็นปกมันน่าสนใจเลยลองโหลดไปเล่นดูนะครับ แต่ว่า หาคาซูมิยากชิบเป่งเลย มาห้องเธอมาอะไรเธอชิมทุกอย่างและไม่เจอเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ไหนของโลกใบนี้ก็ไม่รู้ แมปก็มีแค่แบบแค่เนี้ย แค่ในเมืองกับคาเฟ่ก็ตรวจดูหมดแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ ในโรงเรียนก็ไม่มีอะไรนะครับมันให้เราออกมาเดินข้างนอกได้แต่ว่ามันก็ต้องมีอีเวนต์เกิดข้างนอกดิ แต่ก็คือไม่มีเลย หาไม่เจอเลยนะครับ อ๋อโอเคนะครับผมใครมีความรู้ความสามารถก็ เชิญเล่นต่อได้เลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมไหวแค่นี้แหละนะครับ หาเจอไหมคาซูมิไม่เจอ บอกแค่นี้ตันแค่นี้แหละนะครับผมโอเค ใครอยากจะเล่นต่อหรืออยากลองเล่นก็ลองโหลดดูได้ครับ อยู่ใน Discord เกมที่ 245 ไม่ก็โหลดได้ที่ Twitter เลยนะครับ ใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นใจให้ผมด้วยนะครับวิดีโอหน้าเป็นอะไรต่อไปเลยตามรับชมได้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนว่าท่านจะสนุกกัน บ๊ายบายครับผม
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป